กุ๊ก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 อ่ะ
รอบแรกครับว้าวว้าว
ได้ค่ะ มั่นใจ100%
นี่ วันนี้เซียนเต่าเขาจะมาเรียบร้อย อันนี้คือทีเด็ด เชฟคนนี้ต้องบอกเลยว่าอร่อยไม่ซ้ำนะครับแต่ว่าจำสูตรไม่ได้ <laughs> อะไรที่มันได้มาง่ายๆมันมักจะไม่ดีจะไม่อร่อยนะฮะ
วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นความสามารถของลิ้นเราสองคน คนที่กำลังลดน้ำหนักโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปี ควรพาครอบครัวมาดูกันเยอะๆนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพี่โอนะครับ ON Story นะครับวันนี้พี่โอก็จะพาทุกคนนะครับมา ทำคอนเทนต์ดูบรรยากาศแบบ บ้านๆนะครับอยู่ที่ไร่ที่สวนนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับว่าเห็นพี่โอคนเดียวนะครับพอดีน้องเน่งเขาติดธุระนะฮะก็เลยไม่ได้มาพี่โอเลยก็ต้องเป็นพิธีกรนะครับคนเดียวนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะฮะวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญนะฮะจะเป็นพวกน้องๆนะครับที่อยู่ที่บ้านนะครับเป็นพวกเหล่าเซียนนะ เราก็จะมาหาวัตถุดิบนะครับเพื่อจะมาทำอาหารกินกันนะครับแต่ว่าเมนูผมจะยังไม่บอกนะครับให้ไปติดตามเอาเองนะครับว่าเมนูที่พี่โอจะทำให้กินน่ะคือเมนูอะไรนะครับ โอเคตอนนี้อยู่ที่ไร่ของน้องชายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศที่ไร่นะครับกับเหล่าเซียนต่างๆนะครับวันนี้เราจะมีเซียนนะฮะ เดี๋ยวต้องไปดูนะครับว่ามีเซียนอะไรบ้างนะต้องไปดูกัน คือบอกว่าบรรยากาศที่ไร่นี้บรรยากาศดีมากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่ อันนี้เจ้าของไร่นะครับอันนี้เซียนเบล
มันจะจับได้ก็นี่
เซียนเบล
ตึงๆเฮ้ย
นี่มือฉมัง
นั่นเว้ยคน เฮ้ยแล้วก็ตั้งเข้าอยู่ไหน
อันนี้นะอันนี้เซียนยัง เอาเข้ากล้องมาแล้ว
ฮะ
นี่เซียน
<laughs>
<laughs> อันนี้เซียน A ครับเซียน A
แน่ นี่กะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ <laughs> ไม่ต้องหาอะไรมากแล้วครับจับไก่ ไก่อยู่ในไร่เลยนะครับ <laughs> เนี่ยแหละครับวิถีชีวิต <laughs> เดี๋ยวมานั่งดูวิถีเซียนนะครับวิถีเซียนที่เขาจับไก่เขาทำกันยังไงนะมาดูกัน
กุ๊ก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 อ่ะ ไม่ได้ ไหลลุกแต่
ก็คือเซียนนะมันจะใช้วิธีการเอาข้าวนะครับรวยๆไว้ให้ไก่นะครับแล้วก็หลอกให้ไก่มากิน วิธีแรกนะครับคือการ โรยข้าวไปไก่ไม่กินนะครับพวกนี้ นี่ครับวิธีเซียนนะครับ เดี๋ยวต้องวิธีต่อไปครับไล่จับเอา รอบแรกครับว้าวว้าว เอาใหม่เอาใหม่เราจะไม่ยอมแพ้นะครับวันนี้ นี่แหละครับอันนี้แหละครับวิถีเซียนนะ
ใจไว้ใจไว้ ไปยังไปยัง ไปกันเข้าไป เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา จับได้แล้วครับโอ้โห
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เอ๊ะตัวละ เรียบร้อยบอกเลยว่าเหนื่อยมากครับวันนี้ เหงื่อแตกหมดเลย นี่ วันนี้เราจึงมีน้องสาวนะครับที่น่ารักอีกคนนึงฮะเดี๋ยวให้ดูดิ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
นี่ ได้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเซียนเขาจะปิดชีพไก่ยังไงนะ เอ๊ะค่ายแล้วนี่ เดี๋ยว เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อยครับ โอเคครับเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นวิธีการปิดชีพนะครับไก่ให้ตายเร็วที่สุด <laughs> โดยที่สัตว์จะได้ไม่ต้องทรมานนะครับอันนี้เป็นวิถีชีวิตนะฮะของชาวบ้าน มาเดี๋ยวอีกวัตถุดิบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปหากันนะครับที่บ่อนะฮะ เดี๋ยวไปดูว่าวัตถุดิบที่พี่โอพูดอ่ะจะคือวัตถุดิบอะไรนะฮะ แต่ว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับสาวสวยนะฮะมายกเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกสาวห้องไงก็ ยอเขาจะเรียกว่าภาษาถ้าภาษาภาคกลางเขาจะเรียกว่ายกยอนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นภาษาเหนือเขาจะเรียกว่ายกจำนะฮะเดี๋ยวไปดูนะฮะว่าสาวสวยเรา เป็นใครนะครับว่าจะยกได้หรือเปล่าครับ นี่ครับเป็นหลังอยากเห็นหน้าครับ โอ้โห ได้อ่ะ
ได้แต่ปลาซิว
แล้วแต่ปลาซิวนะ
จะได้เนี่ยจะได้ตอนเนี่ย
เราแรกนิดเดียวเราแรกได้นิดเดียว
ตอนนี้ต้องน้ำนี่มา ไว้นะ
นะ เรามีอีกหนึ่งเซียนนะครับที่ยังไม่ได้แนะนำนะอันนี้คือเซียนอะไรครับ
เส้นเต๋า
เซียนอะไรครับ
เต๋าครับเต๋า
เซียนเต่าครับ เซียนเต่านะไม่เซียนเต่า นี่ วันนี้เซียนเต่าเขาจะมาเป็นเทรนเนอร์ให้กับ น้องหนิงนะครับคนสวยของเรา น้องหนิงมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับว่าจะได้ปลาไหมฮะ
ได้ค่ะมั่นใจ100%ค่ะได้ปลาซิวค่ะ
วางเลย
เรียกอะ
เมนูต่อไป
เมนูกุ้ง เซียนเต่าประมาณละ
เมนูนี้ต้องใช้เวลา โอ้แต่นี่กันหลายเลยมาหันมันดอก
อันนี้ผลประกอบการครับ ต้องใช้เวลาหน่อยครับ อันนี้เซียนต้องใช้เวลา นี่นะฮะกำลังได้แค่นี้นะ เขาบอกว่าของอร่อยอ่ะต้องใช้เวลาหน่อย อะไรที่มันได้มาง่ายๆมันมักจะไม่ดีจะไม่อร่อยนะฮะ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไป <laughs> ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องทำการถอนขนไก่นะครับโดยวิธีการก็คือจะต้มน้ำให้ร้อนนะฮะแล้วก็เอาไก่จุ่มลงไปนะครับแล้วก็ถอนขนนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปนะเดี๋ยวเราจะมา ทำเมนูนะครับเมนูที่เราจะทำนั่นก็คือเมนูคั่วไก่ครับอันนี้จะเป็นแบบเมนูที่คั่วแบบบ้านๆเลยนะฮะแต่ว่าเราได้รับแขกรับเชิญนะพิเศษนะวันนี้ก็จะเป็นน้องสาวนะครับคนสวยของเราเนี่ยจะเป็นเชฟหนิงนะฮะ นี่ ขั้นตอนแรกทำอะไรก่อนครับ
เดี๋ยวเราจะตั้งกระทะแล้วเอาไก่มาคั่วก่อนนะคะให้ได้ความร้อนค่ะ
วัตถุดิบอันแรกของเราก็จะเป็นเนื้อไก่ครับก็ใส่ไปเขาก็ต้องมีการคั่วลวนๆนะครับให้ไก่สุกได้ที่ก่อนนะครับ
แล้วก็คนให้ข้าว เข้าเครื่อง
ดูจะพริกใส่หมดเลยไม่รู้เผ็ดหรือเปล่าไม่รู้กินได้หรือเปล่าไม่รู้ครับกินได้ก็ต้องกินครับกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินครับ
พอดีเราทำมา ส่วนผสมโอเคแล้วค่ะ
เชฟคนนี้ต้องบอกเลยว่าอร่อยไม่ซ้ำนะครับแต่ว่าจำสูตรไม่ได้ <laughs> ก็จะรวนอีกสักพักหนึ่งนะครับเพื่อที่ให้กลิ่นหอมของพวกพริกกระเทียมใบมะกรูดตะไคร้แล้วก็ข่านะครับให้เขามีกลิ่นหอมขึ้นมาก่อน แต่ดูจากหน้าตาแล้วน่าจะอร่อยแล้วดู เนี่ยขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนนี้ <laughs> เป็นขั้นตอนที่เด็ดที่สุดนะครับนี่
ลงเลยลงเลย นี่นะ
เราต้องมีการ
หลักตาม
ตาม โอ้กล้องไหน
ได้ นี่ครับ
สุดยอด
คนเลยคน
เห็นเว้ย
ต้องถามเลยนะเจ้าของสูตรครับเชฟหนิง
ใส่เปล่าไปก่อน
ก็จะใส่น้ำเปล่าทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ต้มให้น้ำแห้งอีกรอบนึงอันนี้เป็นใช้ได้ละแล้วก็เดี๋ยวปรุงรสชาติแล้วก็ใส่ผักกิน สุดยอดแน่นอน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ผักนะครับอันนี้คือจะช่วยเพิ่มความหอมนะครับจะเป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะ ใบอะไรยี่หร่านะใส่เพื่อเพิ่มความหอมนะฮะ ไปเลยยี่หร่า แล้วก็จะมีพวก ใบมะกรูดนะครับใส่เข้าไป นี่ แต่ทีเด็ดบอกเลยว่าขาดไม่ได้ นี่ อันนี้คือทีเด็ด ใครเห็นน่าจะรู้นะว่าเป็นใบอะไร ชา ใส่ไปเพื่อเพิ่มความอร่อย นะ บอกเลยว่ากินโคตรหอม แต่ว่าหน้าตานี่น่าจะโคตรเผ็ดอะ เดี๋ยวลองชิมน้ำดูก่อน ไม่ใช่อร่อยที่ลองกินร้อนลวกปาก ไปที่
ดับปี อร่อย
รสชาติอร่อยหอม
สุดยอด
อีกอ่ะเมื่อขนาด มาเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูนะว่าจะอร่อยหรือเปล่านะ บอกว่า สุดติ่งเมนูนี้ เรามาดูอีกหนึ่งเมนูนะครับที่วันนี้จะทำกินกันที่ไร่นะฮะนี่เลย ปลานิลเผา นี่ครับ เผางี้เลยเผาแบบบ้านๆเลย เอาละครับเมนูแรกของเราเรียบร้อยนะฮะคั่วไก่ใส่สมุนไพรนะฮะนี่โดยเชฟคนนี้ครับนี่เชฟคนสวยของเรานะฮะ ต้องดูว่าใครจะชิมก่อนนะอ่ะ นี่
เป็นพริกเลยนะ
สรุป รสชาติบอกเลยว่าเด็ดมาก อร่อยครับอร่อยมากเนื้อนุ่ม หอม หอมกลิ่นสมุนไพรอร่อยอร่อย
หลังจากเซียนเต๋าได้ไปหากุ้งจนมืดค่ำ
มาครับเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งวัตถุดิบนะครับที่เซียนเต๋าเราฮะ หาตั้งแต่ บ่าย 3 โมง ตอนนี้ประมาณ1 ทุ่มนะฮะดูวัตถุดิบของเซียนเต๋า
กุ้งโคโยตี้
วันนี้บอกว่าเมนูกุ้งโคโยตี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเชฟมาทำให้กินเหมือนเดิมนะ จ้างเชฟคนนี้มาโดยเฉพาะเลย
ยังเต้นอยู่เลยอ่ะ
กินเลย
เต้นไง เอาละครับอร่อยครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
ตามด้วยน้ำเก๊กฮวย
นี่ บอกว่าวัตถุดิบอย่างเงี้ยสดๆนะครับจากไร่จากบ่อนะฮะสดยิ่งกว่านี้ไม่มีละถ้าสดยิ่งกว่านี้ต้องลงไปกินในน้ำเองนะ <laughs> สุดยอดครับแต่ว่าพี่โอชิมไม่ได้พี่โอแพ้กุ้ง อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องบอกกันเลยว่าสนุกมากนะครับแล้วก็อิ่มแล้วก็อาหารอร่อยนะบรรยากาศนี่สุดยอดเลยนะฮะที่นี่คือ บ้านนะฮะของพี่โอเองนะฮะแล้วก็เนี่ยคือตำแหน่งตรงนี้ก็คือเป็นสวนนะฮะของหลานชายแล้วก็น้องชายนะครับ คือบอกเลยว่าการที่คนเราครับได้อยู่ที่บ้านนะครับ กินบรรยากาศแบบธรรมชาติอาหารอร่อยอร่อยอยู่กับคนรู้ใจนะฮะ อันนี้บอกเลยว่าสุดยอดมากนะฮะสำหรับวันนี้นะครับพี่โอก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามก่อนเลยนะฮะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โอกับน้องเหน่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมเย้
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ